ศิรดาน่าจะคว้ามงกุฎ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เวลา 18.00 น. ที่ศูนย์การค้าเมญ่า ไลฟ์สไตล์ ช้อปปิ้ง เซ็นเตอร์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีแถลงข่าวการจัดประกวดนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2565 พร้อมด้วยนางวิภาวัลย์ วรพุฒิพงค์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ และนางสิริรัตน์ โอภาพ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันแถลงข่าวครั้งนี้ เปิดโอกาสให้สาวงามจากทั่วประเทศ ได้ลงชิงชัย และแสดงศักยภาพของผู้หญิงไทยในการเชื่อมโยงอัตลักษณ์ ความเป็นล้านนาสู่สากล อีกทั้งเป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์เมืองเชียงใหม่ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างด้านวัฒนธรรม การส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีจริยธรรมล้านนาให้อยู่คู่แผ่นดินล้านนา เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชน รวมถึงทูตสายสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อขับเคลื่อนการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทั้งรองรับนโยบายการเปิดประเทศของรัฐบาลและนโยบายการเปิดเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ กำหนดการประกวด ณ ลานกิจกรรมทางเข้าสวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2565 ตั้งแต่เวลา 18.00 น.เป็นต้นไป ผู้ครองตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ จะได้รับมงกุฎเพชร สายสะพาย ผ้าคลุม ถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาท รองอันดับหนึ่งรับมงกุฎเพชร ถ้วยรางวัล สายสะพาย เงินสด 50,000 บาท รองอันดับสอง มงกุฎเพชร สายสะพาย ถ้วยรางวัล เงินรางวัล 30,000 บาท รองอันดับ 3 รับมงกุฎเพชรสายสะพาย พร้อมถ้วยรางวัล และเงินมูลค่า 25,000 บาท รองอันดับ 4 รับมงกุฎสายสะพาย ถ้วยรางวัล พร้อมเงินรางวัล 20,000 บาท ตำแหน่งขวัญใจสื่อมวลชนจะได้รับสายสะพาย ถ้วยรางวัล พร้อมเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาท ตำแหน่งขวัญใจมหาชนจะได้รับสายสะพาย พร้อมถ้วยรางวัล และเงินมูลค่า 10,000 บาท ในการแถลงข่าวครั้งนี้ 30 สาวงามที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้ว ได้โชว์ตัวให้กับผู้ชมและสื่อมวลชนได้รับชม จากการสังเกตในครั้งนี้มีสาวงามท่านหนึ่ง ซึ่งมีความสวยโดดเด่น แล้วมีป้ายที่ติดแขนข้างซ้ายว่าหมายเลข 30 จึงได้เข้าไปสัมภาษณ์ จึงทราบว่าชื่อน้องซิลเวีย หรือนางสาวศิรดา โลบนโย อายุ 23 ปี กำลังศึกษาอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ชั้นปีที่ 5 น้องเป็นลูกครึ่งเชียงใหม่อิตาเลียน สัดส่วนนั้นงดงามมาก คือ 34 24 36 น้ำหนัก 57 กิโล ส่วนสูง 178 เซนติเมตร เคยครองตำแหน่งนางสาวเชียงราย นางงามบุปชาติเชียงใหม่ นางสาวสมิลาสงขลา น้องเป็นคนอำเภอสันกำแพงเชียงใหม่ เข้าประกวดครั้งนี้มีกัสซันกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทกรุ๊ปของคุณฟ้าส่งเข้าประกวด และเป็นตัวเต็งที่จะเข้าไปยืนในรอบท้ายๆ แต่ไม่แน่อาจจะคว้ามงกุฎในครั้งนี้ก็เป็นได้ อย่างไรแล้วชาวเชียงใหม่หรือนักท่องเที่ยวต่างจังหวัด รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ เชิญมาร่วมชมร่วมเชียร์ในการประกวดครั้งนี้ได้นะครับ
บริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะให้มาเป็นผู้แทนของท่านในการที่จะแถลงข่าวในการประกวดนะคะคัดเลือกนางสาวเชียงใหม่นะคะประจำปี 2565 นะคะก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วการคัดเลือกสาวงามโดยการประกวดทุกครั้งนะคะที่เราใช้คำว่านางสาวเชียงใหม่ เราจัดเป็นประจำมาทุกๆปีอยู่แล้วนะคะก็มีการประกวดกันในห่วงของงานกาชาดหรือว่างานฤดูหนาว ปีนี้ในปี 2565 เนื่องจากว่าเราติดหลายๆสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยกับการจัดงานกาชาดหรือว่างานฤดูหนาวในปีพ.ศ. 2565 นี่นะคะก็เลยเลื่อนการประกวดนางสาวเชียงใหม่มา แล้วก็ในห่วงของเดือนกุมภาพันธ์อย่างที่ท่านรองผู้ว่าได้กล่าวแล้วนะคะว่าเป็นห่วงที่มีความเหมาะสมมากในเรื่องของบรรยากาศที่สวยงามอากาศดีนะคะแล้วก็ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เราก็มีเทศกาลหลายๆเทศกาลในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวหลังจากที่จังหวัดเชียงใหม่ของเราได้เปิดเมืองในวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เองเราได้รับมอบหมายภารกิจนี้จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะในการจัดการประกวดนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2565 ค่ะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนี้พร้อมเต็มที่นะคะ พร้อม 100% ในการที่จะจัดการอยากจะเห็นได้ว่าในส่วนของนางสาวเชียงใหม่ของเรานะคะ เราก็เป็นที่ทราบดีแล้วว่าก็เป็น สัญลักษณ์ในเชิงการท่องเที่ยว ซึ่งเราเรียกว่า ทูตการท่องเที่ยวเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ใน เรื่องของเมืองเชียงใหม่ของเรานะคะ แล้วก็เป็นการเชื่อมโยงในเรื่องของอัตลักษณ์ล้านนาของจังหวัดเราด้วยนะคะ การประกวดนางสาวเชียงใหม่ของจังหวัดเราเนี่ย ขณะนี้เนี่ยมี ประมาณ 89 ปีมาแล้วก็ถือว่าเป็นการประกวดที่แบบว่าน่าจะยาวนานนะคะพอ กับจังหวัดอื่นเหมือนกันนะคะดังนั้นในส่วนของการประกวดก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็นประเพณีของจังหวัดเชียงใหม่ของเราด้วยนะคะในเรื่องของการจัดการครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนอย่างที่ได้ทราบกันแล้วนะคะ ก็มีหน่วยงานเอกชนหลายๆหน่วยงานนะคะในการที่จะ มาสนับสนุนการจัดการ เป็นที่ทราบดีนะคะว่าจังหวัดเชียงใหม่ของเราเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวรายได้หลักก็มาจากการท่องเที่ยวดังนั้นเนี่ยในส่วนของการประกวดนี้ทางภาคเอกชนเองนะคะก็ได้ร้องขอทางจังหวัดมาว่าอยากจะให้มีการประกวดนางสาวเชียงใหม่เพื่อจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย ในการประกวดนี้เราก็วันนี้คัดเลือกสาวงามนะคะเราได้สาวงามทุกท่านได้เห็นแล้วประมาณ30 คนนะคะก็สวยงาม การรับสมัครครั้งนี้เนี่ยเรารับสมัครสาวงามทั่วประเทศ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าปีนี้เป็นปีที่มีความยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น เรามีสาวงามเป็นจำนวนมากเมื่อ ก็อาจจะทำให้คณะกรรมการลำบากใจเหมือนกันนะคะในการที่จะคัดเลือกนางสาวเชียงใหม่ในปีนี้นะคะ สำหรับการประกวดนะคะเราใช้ลานกิจกรรมนะคะซึ่งอยู่ตรงข้ามสวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็กิจกรรมที่จะต่อเนื่องหลังจากที่เราคัดเลือกนางสาว เชียงใหม่นี่นะคะ30 คนนี้แล้วค่ะเราก็จะมีในส่วนของ การเปิดตัวสาวงามรอบที่1นะคะในเวทีที่ได้กล่าวมาแล้วในวันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์นะคะแล้วก็วันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นรอบของ พรีลิมค่ะซึ่งการประกวดในวันที่ 12 ก็จะเป็นรอบของสื่อมวลชนก็จะมี ในประเภทของนางสาวผิวสวยนี่นะคะแล้วก็ ในส่วนของนางงามมิตรภาพนะคะก็จะมีเพิ่มเติมมาด้วยและวันที่ 13 เดือนกุมภาพันธ์ก็จะ เราจะได้สาวงามที่สวยที่สุดนะคะในจังหวัดเชียงใหม่ของเราก็คือเป็นรอบตัดสินค่ะก็ ท่านที่สนใจก็สามารถที่ติดตามได้นะคะก็จาก เรามาร่วมกันนะคะในการที่จะค้นหาสาวงามที่เราใช้คำว่าความงามล้านนาสู่สากล แล้วก็ ติดประสานงานได้ที่ เพจของนางสาวเชียงใหม่ค่ะ
ขอขอบพระคุณท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านวิภาวัลย์ วรพุฒิพงค์นะครับ การันตีด้วยตัวท่านเองเลยว่าความพร้อมในการจัดภายใต้สถานการณ์รูปแบบการจัดงานแบบ New Normal นี้นะครับทุกท่านจะได้รับความสุขแล้วก็ได้มั่นใจในเรื่องของมาตรการในความปลอดภัยสถานที่นั้นนะครับเรามีการจัดการประกวดเป็นปีที่ 89 ครบรอบนะครับ 89 ปีความงามล้านนาสู่สากล
สำนักข่าว 9 ล้านวิว ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขา ใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปของสำนักข่าว 9 ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย